สวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้ผมจะมาทำการประกาศรับซื้อนะครับเหรียญสิบ บาท สอง สีหมุนเวียนปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด นะครับผมตามที่อยู่ในมือผมนี้เลยนะครับผม เหรียญสิบ บาทพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด เนี่ยเป็นเหรียญสิบ บาทตัวติดลำดับหายากลำดับที่สามนะครับซึ่งมีจำนวนการผลิตเพียงแค่ เก้าแสนเจ็ดหมื่น เหรียญเท่านั้นนะครับ ซึ่งเพื่อนๆท่านใดมีสามารถส่งมาขายให้ผมได้ โดยสภาพปกติผมรับซื้อนะครับ ถ้าตามในคลิปนี้ผมรับซื้อที่ แปดสิบ บาทนะครับ ถ้าเพื่อนท่านใดมีส่งมาขายได้เลยนะครับผม ผมรับซื้อครับ เหรียญสิบ บาทปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด เป็นเหรียญที่นักสะสมต้องการหาไว้สะสม และก็มีการซื้อขายกันในกลุ่มแล้วนะครับผม ซึ่งเหรียญสิบ บาทปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด นี้นะครับ เป็นเหรียญที่มีความพิเศษ ซึ่งผมได้กล่าวไปแล้วว่าผลิตน้อยเพียงแค่เท่าไหร่ครับ เก้าแสนเจ็ดหมื่น เหรียญเท่านั้นนะครับ รองจากอันดับที่สองก็คือเหรียญสิบ บาทพศ สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด นะครับ ซึ่งผมได้กล่าวไปก่อนหน้านี้นะครับผม เหรียญนี้นะครับ ผมซื้อมาในกลุ่มเพื่อนำมาทำคลิปประกาศรับซื้อจากทุกท่านนะครับ ซึ่งผมรับซื้อจริงนะครับ ขายจริง ผมรับซื้อของท่านนะครับ ในราคานี้ผมไปขายอีกนะครับ ในกลุ่มนะครับ ซึ่งเหรียญนี้นะครับ เป็นเหรียญที่มีสภาพสวยมากนะครับ ผมซื้อมาควบคู่กับเหรียญห้านะครับ ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก นะครับ ผมซื้อมาทำคลิปประกาศรับซื้อนะครับ จากทุกท่านนั่นเองนะครับผม อันนี้เป็นเหรียญห้าปีสี่หก ที่มีขีดหน้าบอยไม้นะครับ ที่ผมเคยทำคลิปประกาศรับซื้อไปเนี่ยครับ หน้าบอยไม้บริเวณกระเบื้องนะครับ จะมีขีดนะครับตรงไปครับ ซึ่งสภาพแบบนี้นะครับ ผมรับซื้อเหรียญละ สี่ร้อย บาทนะครับ ขั้นต่ำนะครับ ผมรับซื้อที่ สี่ร้อย บาทนะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดมีนะครับ ก็ส่งมาขายให้กับผมได้อีกเหมือนกันนะครับ ผมทำคลิป ลงไว้หลายเหรียญและจะลงไปเรื่อยๆว่าผมจะประกาศรับซื้อเหรียญไหนบ้าง อันนี้ก็เป็นตัวติดเหมือนกันนะครับ ตัวติดเหมือนกันปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ตัวนี้เป็นผมเป็นเหรียญที่ผมรับซื้อมาจากเว็บเว็บหนึ่งนะครับ เพื่อทำมาทำคลิปเหมือนกัน เดี๋ยวรอติดตามใน อี พี ต่อไปนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม อย่าลืมกด Subscribe นะครับ <coughs> กดไลค์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผม และก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามกันตลอดมา ขอบคุณครับ